สวัสดีครับ pxdjstudio นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋ารุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวจะสะพายให้ดูใบเดียวไปได้ทั่วโลกครับ นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาดูว่าในกระเป๋าตอนนี้เราใส่อะไรไว้บ้างนะครับ ช่องแรกเลยนะครับ จะเป็น กล่องนะครับ ออกแบบให้มีช่องกระเป๋าค่อนข้างเยอะนะฮะ เพื่อให้เราใช้งาน ครับเหมาะกับการใช้งานด้านดีเจครับที่เราต้องขนอะไรเยอะแยะมากมายครับ ถัดมาก็จะเป็น controller นะครับ เดี๋ยวจะเปิดช่องว่างให้ดูด้วยนะครับว่ามีกี่ช่องนะครับค่อนข้างเยอะมาก นี่ครับกล่องใส่แว่นนะครับ ตัวนี้อีกครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่า เมื่อกี้ใส่ ชิ้นเล็กๆเพราะเราไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ครับ ก็มีช่องเยอะมากครับผม มีด้านบนนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับ ใส่เฮดโฟนนะฮะ มีด้านข้างนะครับ ใส่สายสัญญาณใส่อะแดปเตอร์ ครับ ฝั่งนี้ก็มีครับ สายสัญญาณ อุปกรณ์ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันอันนี้จะเป็น power bank นะฮะ นี่ก็คือ นมนะครับเพื่อสุขภาพ จะมีช่องด้านบนอีกเยอะแยะเลยนะครับ เราก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ครับนะฮะ ครับ ตรงนี้เราใส่โน้ตบุ๊กเอาไว้นะครับ สองเครื่องนะครับ วางทับกันไปก่อน นะฮะ แล้วก็ ด้านในครับช่องขนาดใหญ่นะฮะ ไม่ต้องตกใจว่าคืออะไรนะครับมันคือ CDJ 2000 นะครับ ไม่ได้มีเครื่องเดียวนะครับ อีกหนึ่งเครื่องครับ ใส่อุปกรณ์ได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ใส่ได้เลยเต็มที่ครับไม่ต้องกลัวขาดนะครับเพราะว่าเราทดสอบ ผ่านการทดสอบอย่างแบบ สำหรับดีเจที่ใส่แบบดุๆถึกๆเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะแจ้งนะครับว่าราคาจะแจ้งราคาไว้ในเพจอีกเที่ยวนึงนะครับตอนนี้เราจะรีวิวให้ดูคร่าวๆครับผม ครับลองดูทุกอย่างที่ใส่เข้าไปข้างในครับนะฮะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับ เก่งเอาให้พี่หน่อยครับ ลืมแจ้งไปว่า สามารถใส่ controller ครับ ใส่ controller S4 ได้ด้วยครับ ครับผม จะใส่ได้พอดีเลยนะฮะตัว S4 ครับผม ก็ใส่ทุกสิ่งอย่าง ไว้ในกระเป๋าใบเดียวเลยครับนะครับ ใบเดียวไปได้ทั่วโลกครับ นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ